หนึ่งวิธีสร้างลูกอารมณ์ดีไม่ให้โมโหร้ายนะครับ วันนี้ผมคุยคอนเทนต์หนึ่งนะครับ อยากจะให้ครูแพทแบ่งปันเพราะครูแพทเก่งเรื่องนี้มากๆเลย คือเรื่องการทำยังไงดีให้ลูกไม่โมโหร้าย
อ่าได้ค่ะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยแวะถามคุณก่อนเลยนะคะว่าอ่าเวลาที่คุณไปทำงานเนี่ยไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยคุณอยากเจอนะคะหรืออยากอยู่กับเพื่อนอารมณ์ดี หรือเพื่อนอารมณ์ร้ายคะหรือว่าไปที่ทำงานเนี่ยอยากจะมีเจ้านายนะคะอยากจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่เขาอารมณ์ดี หรืออารมณ์เสียคะเช้ามาเลยนะเช้ามาเลย <laughs> อยากเจอคนแบบไหน หรือถ้าตอนนี้คุณพ่อดูอยู่นะคะอยากตื่นมาเจอภรรยาอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียคะทีนี้ค่ะทุกคนลูกก็เช่นกันค่ะลูกก็เช่นกันคุณว่าลูกตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาอยากเจอนางยักษ์หรือนางฟ้าคะคุณว่าลูกเนี่ยอยากจะอยู่กับใครแล้วทำไมเวลาเพื่อนเนี่ยนะมาชวนเล่นเนี่ยวิ่งเยี่ยโอ้โหฟังเขาเหลือเกินไปตามหาเขาเหลือเกินเอแล้วทำไมเราสั่ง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 แล้วเขาไม่ฟังเราสักทีเลยนะคะอ่ะลูกก็เลือกเป็นเนาะนะคะเด็กแน่นอนค่ะ เขาเนี่ยจริงๆถ้ามองดีๆนะคุณไปสังเกตลูกนะเขาจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะเขาจะอารมณ์ดีมากกว่าอารมณ์เสียเขาจะอารมณ์เสียตอนที่คุณไปขัดเขานี่แหละค่ะนะคะนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าลูกเนี่ยถ้าคุณคิดว่าลูกอะอยากอยู่กับคนที่เป็นนางฟ้านะคะแม่นางฟ้าพ่อเทวดานะคะแม่นางฟ้าแม่อารมณ์ดีนะคะคุณเราเนี่ยต้องตัดสินใจเลยสิ่งเนี้ยที่ครูแพทจะให้คุณทำแล้วมันเป็นความลับที่ครูแพทสอนนักเรียนในเวิร์กช็อป Take Action นะมันจะมีหนึ่งความลับที่ครูบอกเขา ครูแพทนำมาบอกฟรีในคลิปนี้เลยนะคะคือตื่นเช้ามาเนี่ยเด้งดึงขึ้นมาเลยนะคะก่อนจะอ้าปากบ่นสามีอ้าปากสั่งลูกนะคะเช้านี้ ฉันจะเป็นแม่อารมณ์ดี เช้านี้ฉันจะยิ้มให้สามียิ้มให้ลูกก่อนเลยเมื่อไหร่ที่คุณตั้งใจตั้งจิตบอกสมองเขาไปร่างกายอะค่ะ ไอ้ปากคุณนะคะรอยยิ้มคุณนะคะมันจะทำตามที่คุณบอกพอคุณอารมณ์ดีอะค่ะ ลูกเขาก็จะเรียนรู้ ในการอารมณ์ดีในตอนเช้าจากคุณคือพออารมณ์ดีเจอกันตอนเช้าเนี่ยวันทั้งวันอะมันจะง่ายขึ้น พอคุณไม่อารมณ์เสียใส่เขา เขาจะไม่อารมณ์เสียใส่คุณอาจจะมีบางช่วงในระหว่างวันแต่มันลดลงลดลงลดลงนี่แหละเป็นหนึ่งในวิธีแก้การโมโหร้ายของลูกหรืออยากให้ลูกอารมณ์ดีคุณต้องอารมณ์ดีก่อนคุณต้องตั้งใจตั้งจิตฟังเหมือนง่ายนะเอาไปทำเชื่อครูเอาไปทำให้ได้อย่างน้อยต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวันในตอนเช้าครูแพทรับประกันเลยว่าลูกจะมาบอกว่าว้าวนางยักษ์หายไปทำไมนางฟ้ามาทุกวันเลย happy จังเลยนะคะเอาไปลองทำไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลที่ครูแพทสอนอยู่ในเวิร์กช็อป Take Action และเป็นข้อมูลที่ได้มาจากนักจิตวิญญาณระดับโลกค่ะ สำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจครูแพทภัทรวดีเชี่ยวชาญการเลี้ยงเด็กได้นะคะ สวัสดีค่ะ